สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวกีฬามื้อนี้เรามาอัปเดตสำหรับข่าวสารวงการกีฬาบันเตะเนาะสำหรับในมื้อนี้ไปเริ่มกันที่เป๊ปซี่ลาวลีกประจำฤดูกาล2023นี้หลังจากที่จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวีคอาทิตย์ที่ 1 หรือว่าอาทิตย์ที่ 1 ของการแข่งขันสำหรับแต่ละคู่มื้อนี้เราจะมาอัปเดตแล้วก็มีตาตารางที่จะทำการแข่งขันในมื้ออื่นอีกตื่มเนาะสำหรับในมื้อนี้ไปเริ่มกันที่คู่ทางด้านเวียงจันทน์พบกับเอสลาอันนี้คู่นี้ก็มีการพลิกล็อกเกมเนาะเป็นทางด้านเวียงจันทน์ FC สามารถแก้เกมเอาชนะไป2-1จากฟรีคิกของผู้เวียงภูมิสวัสดิ์นาทีที่14แล้วก็โจฮันเอลลานาที56แล้วก็ทางด้านโจนี้นี่ก็มาตีให้กับทางด้านอิสราก็คือนาที84จากการตีลังกาจากการส่งบานให้กับทางด้านแก้วเวียงเพชรเนาะเพิ่นได้ตีกับหรือว่าไล่บานให้ทางด้านโจนี้ก็ซัดเข้าไปเป็นการตีตื้นให้ทางด้านอิสราเนาะ1-2ก็อยู่ที่สนามมซแห่งชาติเนาะอันนี้แล้วก็เป็นคู่ที่ดุเดือดสำหรับในมื้อวันเสาร์ซึ่งทั้งสองทีมนี่ก็สู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีแล้วก็เฮ็ดให้แต่ละทีมนี่ก็มีจุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งของแต่ละทีมว่ากันไปเนาะอันนี้ก็ถือว่าจบด้วย2-1เป็นทางด้านเวียงจันทน์ FC เนาะสามารถเอาชนะอิสระ FC ไป2-1นั่นเองเนาะไปอีกคู่ที่แข่งขันในวันเสาร์เช่นเดียวกันก็คือทางด้านช้างน้อยพบกับนำทายูไนเต็ดเป็นทีมน้องใหม่ที่เข้าร่วมในครั้งนี้เนาะก็เอิ้นได้ว่าเป็นทีมที่สู้กับทีมแชมป์เก่าได้ดีสำหรับหลวงน้ำทายูไนเต็ดนี้ก็เอิ้นได้ว่าเป็นทีมหนึ่งที่สามารถต้านความแข็งแกร่งหรือว่าความโหดเหี้ยมของด้านช้างน้อย FC ไปได้เนาะคือเสียเพียงแต่2-0เนาะอันนี้ก็คือผลสกอร์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ยิงมาจากอันนาทีที่7เนาะก็คือโมดริดิมิทรีเนาะอันนี้จากการเปิดข้างของคอสเข้ามาเนาะก็มุงเข้าไปอันนี้ก็เป็นการเอิ้นได้ว่าจัดไป1-0นาทีที่7เนาะแล้วก็มาก็คือการฟรีคิกของบุญประจันบุญกองอันนี้ก็เป็นนักเตะที่จอมนิ่งเนาะยิงลูกฟรีคิกยิงแล้วก็ถือว่าสุดยอดหลายเนาะอันนี้ใครที่เคยได้เบิ่งไลฟ์สดเนาะก็เห็นได้ว่าบุญประจันนี่พยายามจะสร้างสรรค์เกมให้มันดีที่สุดนะแล้วก็พยายามเฮ็ดให้ทีมนี่สามารถสร้างผลสกอร์ออกมาหลายๆที่สุดแต่ว่าเนื่องจากทางด้านของหลวงน้ำทายูไนเต็ดก็วางเกมมาดีเนาะไปต่ออีกหนึ่งคู่ที่แข่งขันในวันที่19เนาะก็คือวันที่19กุมภาพันธ์2023นี้ก็คือเป็นทางด้านกองทัพพบกับหลวงพระบางอยู่ที่สนามกีฬาหลัก5กองทัพนั่นเองเนาะคู่นี้ก็จบกันไปด้วย1-1สำหรับนักเตะในชุดนี้ของหลวงพระบางนี้เป็นชุดที่นำใช้นักเตะท้องถิ่นหลายเนาะแล้วก็นักเตะที่อยู่ในนี้ก็เป็นนักเตะที่คุ้นเคยแล้วก็เป็นนักเตะที่สามารถสู้กับทีมในระดับลาวลีกนี้ได้แน่นอนเนาะสำหรับหลวงพระบางนี่ก็ถือว่าเป็นเกมที่มาค่อนข้างยุ่งยากเนาะในการเข้าสกัดเรื่องของจังหวะแต่ละเกมนี่ก็ถือว่ากองทัพนี่ก็สามารถสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีในคู่นี้เนาะได้ประตูจากสินกรกุลลามณีเนาะนาที42แล้วก็ตีสีหาราชนาที86จากการข้างมงเข้าไปได้ว่าเป็นเกมที่กดดันให้กับทางสองทีมกันเลยเนาะก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักสำหรับหลวงพระบางแล้วก็กองทัพนั่นเองต่อไปไปเบิ่งสำหรับอีกหนึ่งคู่เป็นคู่บิ๊กแมตช์แล้วก็เป็นคู่ที่มีสกอร์หลายที่สุดใน4ทีมเนาะ4ทีมที่แข่งขันในครั้งนี้เนาะคือได้ว่าเป็นทีมที่จบสกอร์แล้วก็เปิดหัวให้กับทางด้านมาสเตอร์เซเว่นนี่สามารถถล่มจำปาสักไป 4 ປະຕູຕໍ່ 0 ຢູ່ທີ່ສະໜາມກິລາແຫ່ງຊາດຫຼັກ 16 ນັ້ນເອງ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າເປັນການເປີດຫົວສຳລັບເຮດໂຄດຄົນໃໝ່ຂອງທາງດ້ານມາສເຕີເຊເວັນນັ້ນເອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າຈົບໄປເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ 4 ປະຕູຕໍ່ 0. 4 ປະຕູນີ້ກໍໄດ້ມາຈາກວັນນະສອນ ດວງໄມຕີເນາະ 2 ປະຕູ ແລ້ວກໍນາທີ 37 ແລະ ນາທີ 58 ແລ້ວກໍນຳມາຈາກນັກເຕະຊາວຍີ່ປຸ່ນອີກໜຶ່ງຄົນກໍຄື ຢູກຸ ອິໂຣເນາະ ແລ້ວກໍນາທີ 39 ແລະ ນາທີ 62 ນັ້ນເອງ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າຈົບເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍສຳລັບຄູ່ມາສເຕີເຊເວັນພົບກັບຈຳປາສັກ. ສຳລັບຈຳປາສັກໃນເກມນີ້ນີ້ກໍເປັນເກມທີ່ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະເຈີຂອງແຂງເລີຍເນາະ ກໍຄືເຈີທາງດ້ານມາສເຕີເຊເວັນ ແລ້ວກໍເປັນທີມທີ່ສາມາດຫຼິ້ນ ແລ້ວກໍສາມາດສູ້ກັບທີມໃນລະດັບຫົວຂອງຕາລາງໄດ້ດີ ສຳລັບຫຼວງພະບາງ ແລ້ວກໍຈຳປາສັກ ແລ້ວກໍນ້ຳທາ. ອັນນີ້ຖືວ່າເປັນທີມທີ່ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະສູສີກັບທີມລະດັບທັອບໆຂອງລາວລີກໃນປີນີ້. ອັນນີ້ຖືວ່າເປັນການຈົບສະກໍຂອງທາງດ້ານມາສເຕີເຊເວັນເນາະ ສາມາດຖະຫຼົ່ມເອົາໄປໄດ້. ມາອັບເດດສຳລັບຕາຕະລາງຂອງການແຂ່ງຂັນໃນມື້ອື່ນເນາະ ສຳລັບວີກທີ 2 ຫຼືວ່າອາທິດທີ 2 ນັ້ນເອງ ກໍຄືຄູ່ທາງດ້ານວັນເສົາ ກໍວັນທີ 25 ກຸມພາ 2023 ນີ້ ເວລາ 16 ໂມງ 00 ກໍມີທາງດ້ານອິດສະຫຼະພົບກັບກອງທັບ ຢູ່ທີ່ສະໜາມກິລາຫຼັກ 16 ແລ້ວກໍມີທາງດ້ານວຽງຈັນ FC ເນາະ ພົບກັບນ້ຳທາ ຢູ່ທີ່ສະໜາມກາງຂອງ ມສ ດົງໂດກ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າເປັນຄູ່ຂອງທາງດ້ານວັນເສົາ. ແລ້ວກໍມາທາງດ້ານວັນທິດ ກໍຄືທາງດ້ານວັນທິດນີ້ກໍມີໃນວັນທີ 26 ກຸມພານີ້ເນາະ ກໍມີທາງດ້ານມາສເຕີເຊເວັນພົບກັບຫຼວງພະບາງ ຢູ່ທີ່ສະໜາມກິລາຫຼັກ 16 ແລ້ວກໍມີຈຳປາສັກພົບກັບສະໂມສອນຊ້າງນ້ອຍ ຢູ່ທີ່ສະໜາມກາງຂອງແຂວງຈຳປາສັກນັ້ນເອງ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າຈົບສຳລັບຕາຕະລາງທີ່ຈະທຳການແຂ່ງຂັນອື່ນ. ໄປເບິ່ງສຳລັບຕາຕະລາງຂອງຄະແນນໃນມື້ນີ້ເນາະ ກໍຄືເປັນມາສເຕີເຊເວັນເນາະ ທີ່ມີ 3 ແຕ້ມບວກໄປ 4 ແລ້ວກໍມີທາງດ້ານຊ້າງນ້ອຍ ແລ້ວກໍທາງດ້ານວຽງຈັນ FC ນັ້ນເອງ. ຕໍ່ໄປໄປເບິ່ງຂ່າວທາງດ້ານຂອງນັກເຕະໃໝ່ຂອງສະໂມສອນຊ້າງນ້ອຍ FC ที่ดึงໂຕມາໃນຄັ້ງນີ້ເນາະ ເປັນການຢືມໂຕນັ້ນເອງ. ສຳລັບນັກເຕະຄົນນີ້ກໍເປັນສະໂມສອນທີ່ເພິ່ນນີ້ໜ້າຈະເປັນໂອກາດໃນການໄປຫຼິ້ນ AFC ນັ້ນເອງ. ເພິ່ນກໍໄດ້ບັນລຸຂໍ້ຕົກລົງກັບນັກເຕະໃໝ່ ກໍຄືທາງດ້ານ ໄຄ ໂອຄອນເນວເນາະ ອາຍຸພຽງແຕ່ 24 ປີ ແລ້ວກໍສັນຊາດໄອແລນນັ້ນເອງ ຈາກຕຳແໜ່ງກອງກາງ ກອງຫຼັງກໍສາມາດຫຼິ້ນໄດ້ສອງຕຳແໜ່ງນັ້ນເອງ. ອັນນີ້ເປັນນັກເຕະທີ່ຍ້າຍຈາກລີກຂອງແຄມໂບເດຍ ພຣີມລີກ ກໍຄືລີກຂອງກຳປູເຈຍນັ້ນເອງ ຍ້າຍເຂົ້າຮ່ວມທີມໃນຄັ້ງນີ້ ເອີ້ນໄດ້ວ່າເປັນການເປີດປະສົບການໃໝ່ໆ ເພື່ອເຂົ້າຮ່ວມທີມ ແລ້ວກໍໂອກາດທີ່ເພິ່ນຈະໄປຫຼິ້ນໃນ AFC ນີ້ເປັນຄວາມຝັນຂອງເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍເລີຍໄດ້ຍ້າຍມາໃນຄັ້ງນີ້. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າເປັນການອັບເດດສຳລັບຂ່າວສານທີ່ໜ້າສົນໃຈໃນມື້ນີ້. ສຳລັບທ່ານຜູ້ຊົມທ່ານໃດທີ່ມີຄວາມຄິດເຫັນ ກໍສາມາດມາແລກປ່ຽນ ແລ້ວກໍມາທັດສະນະຄະຕິນຳກັນວ່າ ແຕ່ລະຄົນ ແຕ່ລະທີມ ແຕ່ລະສະໂມສອນລາວລີກມີຄວາມເປັນໄປແນວໃດທີ່ຈະເພີ່ມ ຫຼືວ່າມີກະແສດຣາມາອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ເຮົາຈະນຳມາເລົ່າ ແລ້ວກໍມາທັດສະນະຄະຕິໄປພ້ອມກັນເນາະ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງທີມງານຂອງເຮົາໄດ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປ ແລ້ວກໍແຈ້ງເຕືອນໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເປັນຄົນແລກ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມນຳເດີ້.